สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Bellys Healthy ค่ะ Bellys เพื่อนสุขภาพ รายการที่มีสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากเพื่อนๆนะคะโดยบอสลุ่งเบลลีสลุ่งอรุณมงคลเดชค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาคุย4อาหารปรับฮอร์โมนให้สมดุลกันค่ะเพื่อนๆนะคะซึ่งอยากบอกว่าในวัยอย่างพวกเรานะคะที่เป็นวัยที่เริ่มมีฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็วัยหมดประจำเดือนแล้วเนี่ยนะคะเราจำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่จะต้องมาดูแลตัวเองให้ฮอร์โมนกลับคืนสู่สมดุลให้เร็วที่สุดนะคะ เราจะมี4อาหารค่ะที่ช่วยปรับฮอร์โมนให้สมดุลค่ะอาหารชนิดแรกก็คือถั่วเหลืองค่ะเพื่อนๆนะคะรวมทั้ง ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองเช่นน้ำเต้าหู้นะคะหรือผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองตัวอื่นๆนะคะซึ่งต้องบอกว่าถั่วเหลืองเนี่ยค่ะเขาจะมีสารที่จะช่วยทำให้ฮอร์โมนเอสโตรเจนของเรานะคะ ที่เราหายไปหลังจากที่หมดประจำเดือนเนี่ยค่ะ เป็นการทดแทนได้ค่ะดังนั้นนะคะเราพบว่าคนที่มีปัญหาในเรื่องของการนอนไม่ค่อยหลับนะคะถ้าหากได้ทานน้ำเต้าหู้ก่อนนอนเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยหลับได้ดีขึ้นหลับสบายขึ้นนะคะอาหารตัวต่อไปข้อที่2นะคะที่จะช่วยในการปรับฮอร์โมนให้สมดุลก็คือผลไม้สดค่ะที่ไม่หวานด้วยนะคะเน้นไม่หวานด้วยนะคะรวมทั้งน้ำผลไม้พวกน้ำมะพร้าวเนี่ยค่ะ เขาจะมีฮอร์โมนตัวฮอร์โมนเอสโตรเจนอีกเช่นเดียวกันที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยฮอร์โมนได้กลับคืนสู่สมดุลนะคะได้เร็วขึ้นนะคะดังนั้นการทานผลไม้สดที่ไม่หวานจัดอย่างเช่นฝรั่งชมพู่แก้วมังกรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยมีฮอร์โมนที่สมดุลขึ้นค่ะเพื่อนๆนะคะและอาหารประเภทที่3นะคะสำหรับการปรับฮอร์โมนให้สมดุลค่ะเพื่อนๆก็คือผักใบเขียวค่ะหรือผักที่มีสีต่างๆนะคะตัวนี้ค่ะที่จะช่วยทำให้เราเลือกรับประทานอาหารแล้วก็ควรรับประทานอาหารที่เป็นมีผักให้มากขึ้นคือครึ่งหนึ่งเนี่ยควรเป็นผักเลยค่ะในมื้ออาหารแต่ละมื้อนะคะแล้วก็ควรทานในปริมาณที่มากพอสมควรนะคะครึ่งหนึ่งในจานอาหารเนี่ยแบ่งครึ่งหนึ่งเป็นผักนะคะแล้วก็พยายามมีผักให้หลากหลายมีหลากสีอันนี้ก็จะดีค่ะรวมทั้งผักใบเขียวเนี่ยก็รับประทานให้มากหน่อยนะคะซึ่งเขาจะช่วยไปปรับฮอร์โมนแล้วนอกจากนี้ค่ะเขาก็จะไปปรับในระบบต่างๆในลำไส้ของเราทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้ของเราเนี่ยทำงานได้ดีพอจุลินทรีย์ในลำไส้ทำงานได้ดีมันก็ส่งผลทำให้ระบบสมองต่างๆนะคะของเราระบบฮอร์โมนต่างๆของเราทำงานได้ดีอันนี้ก็ต้องบอกเลยค่ะว่ามีประโยชน์มากๆค่ะแล้วอาหารที่4ก็คือนะคะที่จะช่วยปรับฮอร์โมนก็คือข้าวกล้องค่ะเพื่อนๆอันนี้เป็นตระกูลคาร์โบไฮเดรตค่ะ ข้าวกล้องหรืออาหารพวกเป็นคาร์โบไฮเดรตแบบดีนะคะเพื่อนๆหมายความว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ไม่เปลี่ยนกันไม่ได้ถูกแปรรูปมากนะคะดังนั้นเนี่ยข้าวกล้องก็จะเป็นหนึ่งในอาหารที่จะช่วยปรับฮอร์โมนได้ดีค่ะเพื่อนๆนะคะเพราะข้าวกล้องจะมีสารบางตัวนะคะที่ช่วยปรับระดับนะคะฮอร์โมนของเราโดยเฉพาะฮอร์โมนที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยได้รับสารอาหารอย่างเพียงพอด้วยนะคะอันนี้ก็คือเป็น4อาหารที่ช่วยปรับฮอร์โมนให้สมดุลค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะเพื่อนๆเราก็ยังมีเทคนิคการกินมาฝากเพื่อนๆอีกเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆนั่นก็คือ5เทคนิคในการกินนะคะเพื่อนๆนะคะมื้อเช้าเนี่ยข้อแรกนะคะมื้อเช้าเพื่อนๆควรที่จะกินเยอะได้ค่ะกินอย่างราชานะคะแล้วก็ควรเลือกกินอาหารที่ย่อยง่ายอุดมไปด้วยคุณค่าอาหารนะคะดังนั้นเนี่ยควรใส่ใจในมื้อเช้าสำหรับคนที่ไม่ได้ทำ IF อย่างลุงเนี่ยลุงทำ IF นะคะก็มื้อแรกของลุงเนี่ยคือมื้อเที่ยงเนี่ยก็จะถือว่าเป็นมื้อที่สำคัญนะคะอ่ะอันนี้ก็ผ่านไปอันที่2ก็คือมื้อกลางวันค่ะมื้อวันเนี่ยเขาบอกให้เป็นสามัญชนค่ะแต่ก็ต้องอุดมไปด้วยคุณค่าเช่นเดียวกันหมายความว่าถ้ามื้อกลางวันเราทานปกติเนี่ยหมายความว่าก็อย่าทานเยอะมากนักนะคะเพราะว่าถ้าทานเยอะเกินไปนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะมาทำงานแล้วก็จะทำให้เราง่วงด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะ คุณค่าอาหารเนี่ยก็ควร ลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตลงสักเล็กน้อยนะคะเพราะว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ย มันจะส่งผลทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเปลี่ยนเป็นน้ำตาลนะคะถ้าเป็น carb ที่ไม่ดีเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลแล้วทำให้เราง่วงได้ด้วยในช่วงกลางวันนะคะอีกส่วนหนึ่งนะคะมื้อเทคนิคในการกินนะคะข้อที่3ก็คือมื้อเย็นค่ะให้กินก่อนพระอาทิตย์ตกค่ะแล้วก็กินแบบยาจกนะคะสำหรับคนที่กินอาหารทั้ง3มื้อนะคะอันนี้เพื่อนๆก็ฟังไปเนี่ยก็ลองเอาไปปรับใช้นะคะแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าเทคนิคในการกินข้อต่อไปนะคะข้อที่4ที่สำคัญมากอีกข้อหนึ่งก็คือเคี้ยวให้ละเอียดค่ะเพื่อนๆนะคะเพราะว่าการเคี้ยวอาหารให้ละเอียดเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ย ลดการทำงานของระบบย่อยของเราค่ะแล้วก็ทำให้ระบบ การดูดซึมของอาหารเนี่ยเป็นไปในทางที่ดีขึ้นค่ะแล้วเทคนิคข้อที่5ก็คือพยายามให้กินก่อนหิวค่ะดื่มก่อนกระหายด้วยนะคะอย่ารอให้เรียกว่าหิวก่อนแล้วไปกินเราจะ เรียกว่าคุมสติไม่ได้อันนี้เป็นเทคนิคนะคะถ้าเรากินก่อนหิวเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยกินได้แบบไม่ สังเกตไหมคะเพื่อนๆถ้าเราไปสั่งอาหารตอนที่เราหิวมากๆเนี่ยเราจะสั่งเยอะแยะมากมายเลยแล้วสุดท้ายเราก็ทานได้ไม่หมดหรือทานก็ทานมากเกินไปมันก็จะเกินค่ะรวมทั้งดื่มก่อนกระหายด้วยนะคะดังนั้น ดื่มซะเลย ดังนั้นนี่คือ 5 เทคนิคในการกินนะคะ เพื่อนๆก็เอาไป ควบคู่กับการรับประทานอาหารที่ลุงได้แนะนำไปว่า 4 อาหารที่ช่วยปรับฮอร์โมนให้สมดุลในวันนี้นะคะสรุปง่ายๆก็คือถั่วนะคะ ถั่วเหลืองนะคะ รวมทั้งผลไม้รสไม่หวาน น้ำมะพร้าว ผักใบเขียวและผักหลากสีนะคะ แล้วก็ข้าวกล้องค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็สรุปให้เพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าข้อมูลที่เรานำมาฝากในวันนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้เพื่อนๆไม่พลาดข้อมูลดีๆนะคะ เราก็ติดตามเราได้ทุกๆวันค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ